สวัสดีครับ ผมโค้ชบีมนะครับหรือที่รู้จักกันในนามฟิตกับบีมนะครับวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาแนะนำคลาส Body Weight นะครับที่ผมกำลังสอนในเดือนนี้นะครับที่มีทั้งการเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ cardio นะครับที่จะช่วยเพื่อนๆลดน้ำหนักนั่นเองครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับให้มาใช้ product นี้กันนะครับ Johnson at Mirror และ Johnson at Cycle นะครับสอง product นี้นะครับมันเหมือนกับว่าผมไปสอนคุณเองถึงที่เลยครับ เหมือนกับว่าผมอยู่ข้างๆคุณคอยสอนทีละนิดทีละหน่อยเลยนะครับ เอาล่ะ ก็อยากให้คุณนะครับไปลองใช้สินค้านี้ดูนะครับ แล้วก็มาร่วมสนุกด้วยกันครับ